พี่ครับเป็นแบบให้หน่อยนะ
พี่ไป โอ้ เดี๋ยวพี่บอกหนูก็ได้
เอาซีเรียสก็ได้นั่งหน้าไฟตรงนี้ก็ได้
ได้
ใช่นั่งตรงนี้
นั่งใช่ไหม
ใช่ใช่ หันหน้าไปทางนั้น
โอเค
โอเค โอเคขอฝั่งนี้ด้วย
ได้ค่ะ นั่ง
ยืนได้ครับ
ว่ายืนได้ค่ะ ประมาณ
ขยับเข้ามาหน่อยหันทางนี้ ถอดแมส
ได้ค่ะ
สวย
ได้
ได้ หรือมองลงเงาเงานิดนึง สวย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อย่างนี้ครับ ฝากไอจีได้นะ
ได้ค่ะ
จะได้เห็นหน้า
โอเคค่ะ โมโมมุกค่ะ MMUMUMOOGG ค่ะ
ให้โฟกัสกัน
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ไปทางไหนต่อ
เดี๋ยว
ใกล้ๆ
เอาแมปให้นะคะ